สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สุขุทุกคนเด้อวันนี้บ๊อบบี้สิมาเฮ็ดเมนูอันนี้ ก้อยกระปอมเนาะ กระปอมมาแต่เพื่อนไอ้บ้าน แล้วก็เฮาสิก้อยใส่มันก็ต้องมีบักม่วงนำเนาะปีเนาะ
กระป๋อมมาแต่ไส
ปอมเอามาแต่นำไอ้บ้าน
แม่นบ่
แม่นบ่ จะมาแต่ไสซะ
อีแม่เอามาแต่ครัวให้อีแก้วเอามา
โอ้
เอาสิมาก้อยกระป๋อม สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขูดอันนี้มันออกบ่
ขั้นตอนแรกกะขูดอันนั้นมันออกก่อน ขูดเกล็ดมันออกก่อน
ขูดจนหมดบ่
ขูดจนเบิดเกล็ดมันนี่ นี่กระป๋อม
มันมีไข่
แซ่บได้ไข่กระป๋อม
นี่เฮ็ดดอกมันเอาสิ
มันบ่ออก
ออกตัวมันออกก็ดอก
เดี๋ยวใจสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
เออจะมาอันนั้น ออกใส่กัน
มันคนเขาใส่เด้อ
แล้วอันไหนโอ้เสียดาย
เหี้ย เหี้ยมันเด้อ
เสือสีเดียวกันนี่มันคล้ายๆ
คล้ายๆเสือคล้ายๆกัน
หัวมันตัดทิ่มหัวมัน
ว่าตาถิ่มบ่ แกะมันดิ ว่าถิ่ม
จักโตหังเลยจ้อยนับเบิ่ง
2 4 6
เนื้อไข่มันสิ
กินแน่บ่
2 4 6 8 9ตัว
ไข่มันบอกบ่อยากสุกปานใดบ่กินดอก
ใส่
สุกมัน
สุกอยู่มันบ่แห้ง
มันบ่แห้ง
น่าจะกิน แล้วกินอาหารสันสูง
อาหารชั้นสูง
เอ้ามันขึ้นหัดปลาย
ไข่มดแดงอาหารชั้นสูง
นี่ก็สูงคือกัน ขึ้นหัดเทิงบ่
เอาตัวมีอีโตะใหญ่ๆนะบอก
เออมีอยู่ในรังอยู่ในรังโต๊ะอยู่ในหั่นน่ะลูกอยู่ได้ฮะ กระปอมหายากอยู่บ่ก็จะอยู่อัน
ยากค่ะยาก
อ๋อ สมัยนี้มันเริ่มเบิดเนาะก็จ้ะเนาะมันบ่หลายคือสมัยแต่ก่อนน่ะนะ
บ่มีแล้วมันบ่มีคือตะกี้
ตะกี้เขาไปอันนั้น
กี่มีไปซะเราก็เห็นนะตะกี้
แต่กี้หั้นออกมาหน้าเมื่อให้นี่เห็นอยู่ตามหนทางหลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ คนจับหลายบ่เอ่ยจ้ะจะว่าบ่
บ่มันบ่ต่างบ่มี
คนเริ่มจับมากินมาขายหลายมันก็ได้
ผักมันมุนนะบ่แล้วก็ใส่ข้าวคั่วข้าวก้อยแนวอื่นนั่นแหละ
อืม
ข้าวก้อยปูก้อยปลาตัวข้าวก็อ่อนเอาเด็ก แต่ว่าสิผักมะม่วงใส่
แต่ว่าเราซอยบักม่วงใส่เนาะ
บักม่วงค่อยม่วง
แต่ว่าเราซอยบักม่วงใส่เนาะพี่น้อง
ดาวให้เอามาก่อยบ่
กับ เอออีแมวให้มาก้อย แต่ว่ามันบ่ค่อยมีหั้นนะ บ่ค่อยได้กินหั้นนะเนาะกระปอมเฮิงๆเราได้กินเทื่อหนึ่ง
แม่น
เป็นผักให้กินเพื่อนทำ
เออครั้งทำอิฐกินก้อยกระปอม
ของปี ของปีปีตัวนั้นปีละเทื่อสิได้กิน
ของ เออครั้งทำอิฐของปี บางปีก็บ่ได้กิน
ได้กินทุกปีแต่ว่าแบบนี้นะก็จะเนาะ
เพราะแต่ข้อยจำความได้ข้อยเคยกินก้อยกระปอมสองเทื่อเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สาม
ตอนอีพ่ออยู่กินได้เลยเนาะ
แล้วกินเบิดเนาะอีหยังก็กินน้ำแล้วเนาะ
เขาเห็นนี่คืออะไร
ฮะ
เขาเห็นไม่เห็นอะไร
ใส่ซะนี่ดิปลาเป็ด
พอแห้งเอาใส่ซ้ำให้เป็ดเป็ด ช่วยเขาว่าเอ่ยจอย เฮาผักแล้วเฮาก็ ก้อยกระป้อมก็คล้ายๆแบบก้อยปูก้อยปลาหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องต่างแต่ว่าเฮาสิใส่มักม่วงเพื่อความสมเนาะเอ่ยจอยเนาะ
ผักมุน ผม
แก่ข้าว
แก่ข้าว
แบบแนวพอมันแนวใส่ม่วงนะ
แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องกระป๋อมมันแนวก้อยใส่บักม่วงอยู่แล้ว ช่วยเขาก่อน
เขาเอาหมดสั่ง
เอามุนกว่านี้ก็ได้
โอ้ มันก็นี่บ่
เออมุนกว่านี้อีกนิดนึง
ถ้าอยู่ดอกเมียนของเขา
มีดเขา ข้าวเย็นเนาะ
อุ่นเขาเย็น
ข้าวเย็น
ติดมันเขาห่อน
ยังอีกเหรอ
เขาฮักก็ออกจากหัวมาข้าวเย็น
เย็นเขาเย็น เขาห่อน
เจ้าได้เด่นหมกไปแล้วเด้อเด่นเด้อ
เริ่มเดินมุกเลยเนาะกระจายจ้ะเนาะ
โอ้นี่เอาคือพอก็ต้องว่าเอาเฮ้ยหมอนี่เขาเย็นเขาเย็นทำไมเลยสิ
แม่น
ข้าวฮ้อนเนาะพี่น้อง ข้าวเย็นก็คือความหมายของคำว่าข้าวเย็นก็คือ
เขาเคยหนึ่งแต่เธอนึง
แม่นเขาเคยหนึ่งแต่เธอหนึ่งเอามาอุ่นเนาะ
มาอุ่นอ่ะนี่ มาอุ่นมันก็เป็นเขาห่อนฮะแต่ว่าเอิญคือว่าเอิญเขาเย็นห่อนอยู่ว่าบับเขาเย็น
FC อาจจะงงแบบอาจจะฟังเอียงว่าข้าวเย็นข้าวฮ้อนเอียงว่าบ่เข้าใจ
เป็นให้ใด
ข้าวเย็นก็คือข้าวที่เคยหนึ่งแล้วเธอหนึ่งแล้วก็เอามาหนึ่งอีกเขาเอิ้นว่าข้าวเย็นแม่น
เสือที่สอง
ถ้าข้าวฮ้อนกับข้าวที่ผ่านการนึ่งมาแล้วเทื่อหนึ่งเอิ้นว่าข้าวฮ้อน
มาเดี๋ยวนะเป็นเขาห่อนมาหรือไม่
อันว่าเขาเอิ้นก็หอน
เออ
ตัวนี้มันเย็นเนาะ แล้วก็อันไหนเนาะ เอาก็สิมาย่ำหมักม่วงให้มันมุนๆใส่ได้บ่
ได้เติบ
สิบ่สมโพธิว่าม่วงแก้วส่ำนี้ พอแล้ว เอาข้างในนะ เพราะว่าสัน เดี๋ยวมึงซะ
พอดีแหละกับกระป๋อม
เอามันหมุนมันยังค่ะ
โอ้ พอแหละ ทำนะ
พอบ่
เออ
เห็นบ่ ใส่ข้าวคั่วเนาะ บ่ใส่หลายอย่างมันบ่แซ่บ ใส่พริกขั่ว ลองก่อน น้ำปลาแดกตึง ซึ่งเฮาก็ลวกเลยแหละ ปลาเก็บบ่จัก คือหน้าตาจังซี้
เอาแต่ในใส่ผักหอม
มันบ่พออิหยังอย่างหนึ่งดอกโอ้ยลืมเป็นนัวซะเนาะ บ่พอปลาแดกนี่ เบิ่งกะฮู้ ชิมก่อน ได้อยู่ เป็นแบบไรล่ะ พี่ มาชิมนี่ ก็แซ่บอยู่นะ อย่างมันบ่แม่นรสชาติเนี่ย มามา เอา
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไม่พออย่าง
จางนิดหนึ่ง
บ่จางนิดหนึ่ง
บอลนี้ดิม็อบจางนิดหนึ่ง
เดี๋ยวมาใส่เองกันจางนะ เอาใส่กระโดด
ใส่เบิดบ่
หน้าตาน่ากินอะดิ มันบ่นัวอะก็กูใส่เป็น
ใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาไปยัง
บ่
ใส่ปลาแดกก็ได้
ใส่เป็นนัวหน่อยหนึ่งอย่าง
ฮัลโหล ยังแม่ อีแม่โทรถามหา <laughs> ก้อยอันนี้เนาะพี่น้องเออแม่เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยกันแล้วก็นั่งก้อยอยู่ เจ้าหน่อยขอไป
เอาซื้อขาวนำบ่
เอาจิ้มขาวนำมาแม่ อีแม่แล้วโทรนำอันนี้เนาะพี่น้อง
ยาวใส่ได้อยู่บ่อัน
น้ำก้อยอันนั้นดิ
อ้าวสวัสดีสวัสดีสิ
ก้อยกระป๋อม
อ๋อ
ชิมได้เป็นไง
เอาแซ่บแล้วนะบัดนี้ อ่ะเออ ไปบ่
อืม
แบ่งไหม ไม่เอาเพชรบ่จ๊ะ
เออว่าบ่เผ็ดแล้วก็ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงไปยัง
เอามาเอามา
กูก็ว่าอยู่มันขาดหอมข้าวคั่วไป พ่อแต่ว่าบักในนี่ฮะบักม่วงฮะ
อืม มาแบ่งมาแบ่ง
แบ่งเอาหน่อยนึงเนาะ
เฮาแบ่งเอาหน่อยนึงเอา
เพราะว่าเขากินหมดหลายหั่นนะแบ่งเอาหน่อยหนึ่ง
พอแล้ว
พ่อบ่
พอพอ ได้แล้ว
หน้าตาน่ากินอยู่บ่
แล้ว
อืม ใส่ข้าวคั่วจังแบบว่าหอมข้าวคั่วเนี่ยลำได้กินแต่ว่าใส่ข้าวคั่วมันก็ทางไหน
ไป
ตัวนี้ใส่หมกม่วงไปให้เขากินกับ
ช่วยใส่ดอกยันเข้าบ่สม เอาก่อนมากินเนาะพี่น้องกินข้าวแดง เด้อ รสชาติมันออกส้มๆใบม่วงเลยเอาใบม่วงมากินเนาะ มันก็สิส้ม มันก็แซ่บจักมันเป็นรสชาติจังไดแต่ว่ามันแซ่บนะ กินไหมเนี่ย เอาบ่ เอาเลยมาพี่น้องเอ้ย เอา ถ้ามาคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามบ๊อบบี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย